รู้ไหมว่าเชือกเส้นจิ๋วที่ทหารเขาใช้กันในสนามรบเนี่ย มันเปลี่ยนชีวิตเราได้ง่ายขึ้นเยอะมาก กดไลค์ให้กำลังใจกันก่อนนะ แล้วมาฟังเรื่องราวสุดเจ๋งนี้ไปด้วยกัน เชื่อปะว่าไอ้เชือก Paracord เนี่ย ตอนแรกมันไม่ได้เอาไว้ผูกเปลนอนชิลๆหรอกนะ มันคือสิ่งประดิษฐ์ที่คิดค้นมา เพื่อให้ทหารเอาตัวรอดในสถานการณ์คับขัน ผูกเต็นท์ซ่อมอุปกรณ์ทำกับดักสารพัดอย่าง สารพัดประโยชน์จริงๆ แต่ทีเด็ดมันอยู่ตรงนี้ ทำไมทหารต้องใช้เชือกเส้นเล็กๆ ที่รับน้ำหนักได้เยอะขนาดนี้ นี่แหละคือ innovation ที่ซ่อนอยู่ เขาคิดมาแล้วว่าน้ำหนักเบา พกพาง่าย แต่แข็งแรงทนทาน คือหัวใจสำคัญของการเอาตัวรอดในสนามรบ พอทหารเขาใช้กัน ชีวิตมันง่ายขึ้นขนาดนี้ พวกเราชาวบ้านอย่างเราๆ ก็เอามาประยุกต์ใช้ได้เหมือนกันนะ จะผูกของจัดระเบียบสายไฟ ซ่อมของใช้ในบ้าน หรือจะทำเป็นสายคล้องกล้องเท่ๆ ก็ยังได้ เฮ้เฮ้อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะ ถ้าเรื่องนี้มีประโยชน์ แล้วทุกคนล่ะ เคยเอา Paracord ไปทำอะไรเจ๋งๆ บ้าง ลองแชร์ไอเดียกันหน่อยนะ บางทีไอเดียของทุกคนอาจจะเปลี่ยนชีวิตใครอีกหลายคนให้ง่ายขึ้นได้